ยังทำงานกันอยู่ใช่ไหมฮะ วันนี้ยังไม่เรียนครับ เปิดเทอมวันที่15ครับผม15มกราคม อ่ะ เริ่มเลยดีไหม ยังไงดี โอเค ก็คือว่าวันนี้มีเรื่องจะมาแจ้งนิดหน่อยนะครับ พอดีว่า ตอนนี้กระเป๋าสีดำหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคือ พอตอนนั้นน่ะปิงปริ้นใบออเดอร์ออกมาใช่ไหมครับ แล้ว ใบออเดอร์ยังเหลือเยอะมาก กับที่คนสั่งกระเป๋าสีดำเข้ามา แต่ว่าของมันหมดแล้ว กระเป๋าสีดำหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังเหลือกระเป๋าสีขาวอยู่ คือมัน อันนี้ผมผิดพลาดเองครับ ที่แบบ ตอนนั้นนับผิดนิดนึงก็เลย มันเลย เหลือ ตอนนี้ ปิงเลยแก้ปัญหาด้วยการทำฟอร์มขึ้นมา ว่า เอาเป็นว่าตอนนี้มี 22 คนที่ สั่งกระเป๋าสีดำมา แต่ว่ายังไม่ได้ในตอนนี้ ซึ่ง ปิงจะทำฟอร์มขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวฟอร์มจะปล่อยลงไปใน story ของ Pemo Official แล้วก็ใน Twitter Pemo Official นะครับ ก็ จะให้ ทุกคน มีเลือก2 choice นะครับ choice แรกคือเปลี่ยนเป็นสีขาว choice ที่2คือ ไม่เอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นคืนเงินแทน นะครับ โอเค อันนี้สำหรับคนที่สั่งกระเป๋า เพมโมสีดำมาแล้วยังไม่ได้ของนะคอล่าสุดนะฮะ ที่ยังไม่ได้ของนะก็คือสามารถเข้าไปเช็คในฟอร์มได้ว่ามีชื่อของตัวเองหรือเปล่า คนที่ไม่ได้มีชื่อของตัวเองแสดงว่าเดี๋ยว กำลังส่งไปนะครับ มีใครไม่เข้าใจไหมฮะ หรือว่ายังไงบ้าง เพราะว่าตอนนั้นวุ่นมากเครียดมากเลยแบบว่าจะทำยังไงดี เครียดเลย หาของทั้งบ้านหมดไปแล้วจริงๆ เข้าใจใช่ไหมฮะโอเค โอเค แต่ว่าถ้าจะแบบถ้าอยากได้อยากเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้สีขาวยังมีของอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยว จะทิ้งฟอร์มไว้ให้ใน Story p e m o Official นะครับ ในฟอร์มจะมีชื่อ 22 คนที่จะไม่ได้ของไม่ใช่ครับไม่ได้ว่าจะไม่ได้ของ เอ้ยหมายถึงว่าคือ 22 คนที่มา คือ เป็น 22 คนที่สั่งกระเป๋าสีดำเข้ามาแต่ยังไม่ได้ ซึ่งตอนนี้กระเป๋าสีดำหมดแล้วแล้วทีนี้ปิงเลยจะให้เลือกช้อยว่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือว่าจะเอาเป็น คืนเงินแทนใช่ครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค22 คน ผม ไม่รู้ว่าจะแบบหาตัวยังไงเหมือนกันแต่ว่าแบบ ถ้าแบบ ฝากแชร์ต่อไปหน่อยนะครับเพราะว่าปิงจะแบบได้ เคลียร์ให้มันจะได้จบเป็นล็อตไปนะครับก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะขอโทษที่ ผิดพลาดนิดนึงนะฮะ ขอโทษทีนะครับผม จะพยายามไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีกนะฮะตอนนั้นตกใจมากจริงๆแบบนั่งอยู่กับเจ๊กำลังแพ็คแล้วโอ้โห ตายแล้ว วิ่งหากันวุ่นเลย โอเค22 คนอย่าลืมเข้าไปกรอกฟอร์มให้ปิงด้วยนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้สีขาวยัง มี Stock เหลืออยู่นะครับก็ ไปกรอกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวปิงไปนะครับ ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับให้อีก22คนมากรอกฟอร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวน้องปิงมีแจ้งชื่อมีครับมีละเอียดเลยครับว่า เป็นใครครับ โอเค ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย